สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิต
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จะลงเอยกับคนตระกูลนี้
คุณเป็นมะเร็งเต้านมครับ
อ๋อ มีประกันสุขภาพค่ะ
ปกติแล้วค่าใช้จ่ายการรักษาค่อนข้างสูง
ประกันสุขภาพก็จ่ายแค่ค่ารักษาตอนนอนโรงพยาบาล นอนนานๆแล้วร้านข้าวต้มก็ต้องปิด แล้วค่ากินลูกค่าเทอมลูกค่าผ่อนรถผ่อนบ้าน
มีประกันโรคร้ายแรงด้วยค่ะ
มีหน้าล่ะถึงตกใจแค่แป๊บเดียว เพราะมีประกันโรคร้ายแรง เอ ไอ เอ แค่ตรวจเจอก็ได้เงินก่อน ไปจัดการค่าใช้จ่ายอื่นๆ นอกโรงพยาบาลได้สบาย ติดต่อตัวแทนหรือสายด่วนโทร หนึ่งห้าแปดหนึ่ง
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
จุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ ว้าวกว่าเดิม พร้อมชนปัญหาผิว ฝ้าแดด ริ้วรอย ผิวหมองคล้ำ boost ผิวดูฉ่ำ บล็อกแดดด้วยจุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ ดีจนต้องบอกต่อ
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
เมื่อก่อนเนี่ยทุกคนจะต้องคิดว่าผมกับพี่แจ็คเนี่ยเป็นฝาแฝดกัน
หน้าคล้ายนะแต่นิสัย นะ
เฮ้ยกินมาว่ะ
อาบน้ำแล้วนะทำเหมือนกันเลยค่ะสองคนนี้
อ้าวอร่อย
เฮ้ย
อร่อย
เส้นทางรักจากปากพี่เบล
จีบล้อชวนเดทล้อ
แล้วคำตอบคือ
แบบเออใช่
ใจเรามันฟูมาก
โอ้ย
มูยังไงถึงได้แบบนี้คะ
ไอโทพระแม่ลักษมีต่อแถวอยู่เหมือนกัน
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award สองพันยี่สิบสี่ จากการการันตี เจ็ด ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
มองเฟลอโอมิรัล
ถ้าการซักผ้าคืองานที่สาหัส สู้ด้วยร้อยแปดช็อปสามแจ๋ว แจ๋วหนึ่งขาว แจ๋วสองสะอาดสดใส แจ๋วสามหอมหอมผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋วถูกและดีมีในโลก
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน